ความตกต่ำของวงการฟุตบอลไทยในยุคที่อ๊อดพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนั่งนายกสมาคมถึงสองสมัยนั้นหากว่ากันตามเนื้อผ้าจะโทษอ๊อดสมยศคนเดียวก็ไม่ได้แต่ต้องโทษคนที่ผลักดันอ๊อดตำรวจไซด์ไลน์ให้มาอยู่ตรงนี้ด้วย ก็เห็นอยู่ว่าประวัติที่ผ่านมาอ๊อดสมยศไม่ได้เป็นคนในแวดวงลูกหนังไม่เคยมีความรักความสนใจใดๆต่อวงการบอลไทยผู้มากบารมีที่เจาะจงตัวบิ๊กอ๊อดให้มาบริหารสมาคมบอลไทยก็คือลุงเนนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ตรงนี้เป็นผลงานที่ย้อนแย้งของลุงเนเพราะตัวเขาเหมือนเป็นคนที่อยากเห็นวงการบอลไทยพัฒนาก้าวหน้ามากที่สุดของเมืองไทยก็ว่าได้แต่อีท่าไหนดันไปเอาคนที่ไม่รู้เรื่องบอลอย่างอ๊อดสมยศมาเป็นแม่ทัพบอลไทยซะอย่างนั้นมีการวิเคราะห์ที่มาที่ไปของเรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วเชื่อมโยงมาจากความขัดแย้งทางการเมืองในระดับชาติด้วยโดยนายกสมาคมบอลคนก่อนอ๊อดสมยศคือบังยีนายวรวีมักกุดีเป็นสายของอดีตนายใหญ่ของลุงเนคือนายทักษิณชินวัตรลุงเนต้องการเข้ามายึดอำนาจการบริหารสมาคมเลยส่งอ๊อดสมยศที่เป็นตำรวจสีน้ำเงินมาเป็นนอมินีและใช้กำลังภายในทุกอย่างที่มีสนับสนุนอ๊อดสมยศจนอ๊อดสมยศชนะเลือกตั้งเหนือนายวรวีชนิดแต้มขาดลอยในช่วงมีอำนาจอ๊อดสมยศใช้นโยบายแข็งกร้าวเข้าไปฉีกสัญญาเก่าที่สมาคมฟุตบอลในยุคบังยีเคยเซ็นไว้กับสยามสปอร์ตมอบลิขสิทธิ์ถ่ายทอดฟุตบอลลีกไทยเพราะนายรวิโหลทองเจ้าของสื่อกีฬายักษ์ใหญ่สยามสปอร์ตก็เป็นเจ้าของทีมฟุตบอลเมืองทองยูไนเต็ดซึ่งในอดีตเมืองทองเป็นคู่แข่งตัวฉกาจของทีมบุรีรัมย์ชิงความเป็นเจ้าลีกไทยกันอย่างเมามันและนายรวิโหลทองก็เป็นพันธมิตรของบังยีซึ่งเป็นขั้วตรงข้ามของลุงเนการฉีกสัญญาเหล่านั้นจะว่าทำโดยความคิดของอ๊อดตามลำพังหรือมีไอ้โม่งชักใยอ๊อดอีกทีก็ยังน่าสงสัยแต่นั่นเป็นมหากาพย์ความขัดแย้งที่ส่งผลกระทบมาถึงสมาคมฟุตบอลยุคของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเมื่อศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางมีคำพิพากษาของศาลฎีกาให้สมาคมฟุตบอลแพ้คดีต้องชำระเงินชดใช้ให้สยามสปอร์ตถึงสามร้อยหกสิบล้านบาทไม่รวมดอกเบี้ยซึ่งมาดามแป้งคำนวณคร่าวๆออกมาสมาคมตกเป็นลูกหนี้ของสยามสปอร์ตและนายรวิโหลทองร่วมห้าร้อยล้าน ฐานะทางการเงินที่เข้าขั้นล้มละลายของสมาคมฟุตบอลจึงมีสารตั้งต้นจากนักการเมืองที่เล่นเกมผลประโยชน์กันจนเลยเถิดไม่เคารพกฎหมายแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอย่างกยุคสามก๊ก มาดามแป้งเองก็ต้องหันไปปรึกษาลุงเนจะกอบกู้ฐานะของสมาคมกันอย่างไรดีก็ไม่ได้อะไรจากลุงเนมากกว่าการให้กำลังใจพร้อมกันนั้นเธอยังต้องบากหน้าไปขอความเมตตาของนายรวิโหลทองในการผ่อนชำระหนี้ขณะที่บางยีตอนนี้กลับฟื้นคืนชีพไล่บทบี้ขยี้บิ๊กอ๊อดยืนยันว่าได้ทิ้งมรดกทางการเงินของสมาคมบอลไว้หลายพันล้านไม่ได้ทิ้งไว้แค่กุญแจออฟฟิศดอกเดียวอย่างที่อ๊อดสมยศอ้าง เมื่ออ๊อดสมยศตั้งหลักสู้ข้อกล่าวหาของมาดามแป้งถามหาใบเสร็จรับเงินเดือนสามสิบสองล้านบางยีก็ออกโรงตอบกลับแทนมาดามแป้งชะสมยศอย่าพูดกลับไปกลับมาเพราะก่อนหน้านี้เพิ่งยอมรับว่าบริจาคเงินเดือนคืนให้สมาคมแล้วทำไมมากลับลำปฏิเสธว่าไม่เคยรับเงินเดือนสำหรับลุงเนนายเนวินชิดชอบถ้ามีความเป็นลูกผู้ชายพอควรออกมาแถลงยอมรับความผิดพลาดของตัวเองด้วยในการเชิดหุ่นสมยศสมเยสจนสมาคมบอลแทบล้มละลายอย่างทุกวันนี้จะปล่อยให้ลูกผู้หญิงมาร่ำไห้คนเดียวคงไม่แมน